สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม 2568 กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีเมถุน คนลัคนาราศีเมถุนมีดาวพฤหัส เข้ามากุมลัค แล้วก็ร่วมกับดาวอาทิตย์นะคะตั้งแต่ต้นเดือนเลยพฤหัสนี้ย้ายมาได้สักพักแล้วและดาวพฤหัสตำแหน่งนี้ก็ได้ตำแหน่ง เป็นอุจจาวิราชนะคะเป็นอุจจาวิราช แล้วอีกทั้งนะคะอีกทั้ง มีดาวอาทิตย์ร่วมด้วยนะคะดาวอาทิตย์ก็ได้ตำแหน่งเหมือนกันเป็นราชาโชคนะคะเพราะฉะนั้นอาทิตย์ร่วมกับพฤหัส คุณอาจจะได้โชคได้ลาภเป็นคู่มิตรใหญ่นะคะที่ผ่านมา แล้วก็อาจจะประสบความสำเร็จอะไรที่น่าภาคภูมิใจมีอะไรที่ ทำให้เราใจฟูมีความสุข ได้อะไรในช่วงจังหวะนี้ได้นะคะ แล้ววันที่2เนี่ยนะคะเริ่มต้นเลย2กรกฎาคมเนี่ย ก็มีดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษนะคะดาวศุกร์เนี่ยพอย้ายเข้าสู่ราศีพฤษเป็นเกษตรค่ะ ศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริ ใช่อริไหมอ๋อไม่ใช่อริเป็นปุตตะนะคะปุตตะ ตกวินาศนะคะแล้วเป็นเกษตร เป็นช่วงที่เราทำอะไรเนี่ยนะคะถ้าเราทำงานอยู่เบื้องหลัง หรือทำอะไรที่ไม่ได้เปิดเผยคือไม่ได้ออกหน้ามากมายทำออนไลน์อย่างเงี้ย มันก็ยังจะเด่นยังจะพอไปได้นะคะ แล้วก็ดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นดาว เจ้าเรือนไม่ได้อยู่แล้วเป็นเกษตรเนี่ยนะคะบางทีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้น เกิดจากบุตรบริวารของเราเนี่ยนะคะเกิดขึ้นได้แต่ว่าปัญหาเหล่านี้มันก็จะมีการแก้ไขแก้ปัญหาได้อยู่นะคะแล้วก็ดาวของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มแข็งกันแล้วก็กลุ่มลัคนาอยู่ด้วยนะคะทีนี้ พอดาวศุกร์ย้ายนะคะดาวศุกร์ย้ายวันที่2จะบอกว่าในเดือนนี้จะมีดาวโคจรวิปริตถึง3ดวง ก็มีดาวพุธโคจรพักองศา วันที่6จนถึงวันที่25กรกฎาคม19วันนะคะและดาวพฤหัสโคจรเสริฐโคจรแบบรวดเร็วเลย ก็กลุ่มลัคนาของคน ลัคนาราศีเมถุนอยู่ มันก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยมีอะไรปรับเปลี่ยนอะไร ได้อะไรก็ รวดเร็วนะคะตั้งแต่วันที่6นะเดือน5เนี่ยนะคะก็คือเดือนพฤษภาที่ผ่านมาจนถึงวันที่21เดือน8นะคะ107วันดาวพฤหัสที่เข้ามากลุ่มลัค ของคนลัคนาราศีเมถุนในช่วงแรกเนี่ยนะคะทีนี้ ดาวเสาร์นะคะ พักองศาด้วยนะคะเริ่มตั้งแต่วันที่13กรกฎาคมเนี่ยนะคะจนถึงวันที่15จนถึงวันที่15พฤศจิกายน 125 วันนะคะอันนี้คือดาวเสาร์พักองศา ทีนี้ สิ่งที่ เราจะบอกต่อไปก็คือ วันที่4เนี่ย ราศีเมถุนเนี่ยนะคะ ก็จะมีดาวพุธโคจรย้ายกลับมานะคะ ดาวพุธเนี่ยเขาเป็นดาวตัวตนของคนลัคนาราศีเมถุนอยู่แล้ว โคจรถอยหลัง กลับเข้ามากลุ่มลัคนานะคะ ในวันที่19วันที่19นะคะวันที่19ก่อนหน้าวันที่19เนี่ยนะคะ วันที่17ดาวอาทิตย์ย้ายก่อนนะคะดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ เห็นไหมคะ ตี 3:18 นาทีดาวอาทิตย์ไปก่อน แต่พอวันที่19เนี่ยดาวพุธกับดาวเกต ย้ายทั้งคู่เลย ดาวพุธย้าย 9:51 นาทีดาวเกตย้าย 6 โมงเช้านะคะ46 นาที เพราะฉะนั้น เราดูดาว3ดวงเนี่ยย้าย ไล่เลี่ยกัน เริ่มต้นดูจากดาวอาทิตย์ก่อนดาวอาทิตย์เนี่ย เขาเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ โคจรเข้าสู่เรือน กระดุมพระ นะคะแล้วก็ได้ตำแหน่งมหาจักรนะคะ ส่วนดาวพุธเนี่ยโคจรเข้ามาทับลัคน์เป็นเกษตร แล้วก็มีดาวเกตดาวพฤหัสกุม ตัวตนของคุณเนี่ยนะคะค่อนข้างเข้มแข็ง มีดาวที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นทำอะไรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีพลัง ทำอะไรมันก็มีโอกาสประสบความสำเร็จราบรื่นได้ดีนะคะ ส่วนเรื่องการเงินการทองเนี่ย มันก็จะมีการหมุนเวียนมีการใช้จ่ายเงินเงินเข้าเงินออก ได้อยู่นะคะแต่ที่สำคัญเนี่ยนะคะให้ระวังคนมาหยิบยืมเงินก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่ อันนี้ก็ต้องระวัง ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าการเงินติดขัดไหมไม่ได้ติดขัดนะคะก็ยังไหลลื่นได้ดีอยู่ สำหรับคนลัคนาราศีเมถุนแต่เพียงแค่การใช้จ่ายเงินก็อาจจะเยอะ เช่นกันนะคะทีนี้ พอดาวเกตก็ย้ายไปแล้ว ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีกันค่ะ อังคารเข้าสู่ราศีกันก็เป็นตำแหน่งมหาจักรเหมือนกัน แต่เล็งกับดาวเสาร์อยู่ นะคะช่วงนี้นะคะเราก็มองเห็นได้ว่าเจ้าชะตาเองเนี่ย บางทีมันก็จะมีการ ปรับเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีปัญหาอะไร นะคะที่เกี่ยวพันกับเรื่องการงานของเจ้าชะตาได้ด้วยนะคะอันนี้ก็ต้องระวังเรื่องการงานแล้วมันก็จะกระทบ ถึง ตัวเรารายได้ของเราหรือกระทบถึงสิ่งที่ เราตั้งใจทำแล้ว มันเกิดปัญหาเงี้ยมันก็จะ ไปกระเทือนต่อความสำเร็จในอนาคตของเราได้นะคะอันนี้ต้องระวัง แล้วก็ทำอะไรให้ละเอียดรอบคอบ ถ้าเราละเอียดรอบคอบมันก็จะปัญหามันก็จะไม่ ไปไกลนะคะมันก็อาจจะเป็นปัญหาเล็กๆไม่ต้องไปปุบปับฉับพลันที่จะต้องแก้ไขปัญหาใหญ่โต นะคะ ทีนี้พออังคารย้ายเข้าสู่ราศีกันวันที่27เวลา 20:26 น.ดาวศุกร์ ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนวันเดียวกันนะคะดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุน วันที่27เช่นกันเวลา 15:51 น.ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะคะ โคจรเข้ามาทับลัคน์ มันก็ ทำให้เจ้าชะตาอาจจะวุ่นวายพอสมควรเพราะเห็นว่าดวงชะตาของเรามีอะไรเข้ามาถาโถมเยอะ คนลัคนาราศีเมถุนอาจจะมีความคิดหลากหลายนะคะ เยอะแยะวุ่นวายมากมายเลยนะคะแล้วเป็นช่วงที่ เจ้าชะตาเองอาจจะยุ่งและทำอะไรหลายๆอย่าง เป็นช่วงที่เจ้าชะตาเองอาจจะมีความคิดอยากจะไปเรียนรู้ ศาสตร์อะไรต่างๆที่ตัวเอง อยากเรียนแล้วเลิกล้มไปหรือไม่ได้มีเวลาไม่ได้ เอาจริงๆจังๆแต่ช่วงเนี้ยเกิดอยากจะเรียนมาเนี่ยก็มีโอกาสนะคะ แล้วคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ย เป็นช่วงที่ใครก็เข้าหา เป็นช่วงที่ทำงาน อะไรร่วมกับใครเยอะแยะได้นะคะ และที่สำคัญ เป็นช่วงที่เจ้าชะตาเองเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงที่มีเสน่ห์เป็นช่วงที่ใครก็ เขาเรียกว่าอยากจะทำงานร่วมด้วยหรืออยากจะติดต่ออยากจะพูดคุยด้วยนั่นเอง อันนี้ก็เป็นจุดดีก็จะทำให้เราขับเคลื่อนในสิ่งที่เราตั้งใจจะทำได้สำเร็จนะคะ แต่ก็เป็นช่วงที่เราจะต้อง ระวังเรื่องความสัมพันธ์ได้ด้วยเช่นกัน เพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาหาเราหลากหลาย ดูเหมือนจะดีแต่ว่าบางที เราก็จะต้องละเอียดรอบคอบนะคะเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ย เขาก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยนะคะเข้ามาทับเรา เราก็จะต้องระมัดระวังให้มากอยู่ แล้วก็ เป็นจุดที่ว่าคุณก็อาจจะทำอะไรเพิ่มเติมได้เยอะแยะได้เหมือนกันนะคะ ที่สำคัญเนี่ย ใจเราต้องนิ่งใจเราต้องไม่เคลิบเคลิ้มกับสิ่งรอบตัวมาก ต้องมองอะไรเป็นกลางแล้วคุณก็จะไม่เสียหายนะคะทุกอย่างไม่ว่าจะเรื่องความรัก หรือเรื่องการงานหรือผลประโยชน์อะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ส่วนเรื่องการเงินก็บริหารจัดการให้ดีๆรายจ่ายที่เยอะก็ดูตามความเหมาะสม แต่รายรับของคุณก็มีทิศทางที่ดีอยู่แล้วนะคะ ส่วนเรื่องการงานเนี่ยนะคะ มองเห็นว่างานคุณเยอะแต่งานคุณยังไม่ได้หยุดนิ่งนะคะงานคุณมันเหมือนจะมีโอกาสที่จะแตกหน่อแตกสาขาหรือปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้ตลอดอยู่นะคะให้มันเกิดความ ก้าวหน้า มันยังไม่ได้นิ่งแบบ 100% อันเนี้ยนะคะก็จะต้องเตือนไว้ ทำอะไรก็ให้รอบคอบทำอะไรก็ให้ เขาเรียกว่าทำอะไรก็ให้ มีสติหน่อยแล้วคุณก็จะปลอดภัย อันนี้ก็เป็นแนวทางของคนลัคนาราศีเมถุนก็ฝากไว้เป็นไกด์ไลน์ในเดือนกรกฎาคม 2568 นะคะก็หวังว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมสร้างกุศลนะคะด้วยการสวดมนต์เจริญภาวนาก็ถือว่าโอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ